สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยไทยไทย ผมมาถึงเยาวราชแล้วนะจ๊ะ มีเพื่อนคนไทยบอกว่าถ้าแกมาเที่ยวที่ไทยมีที่ที่หนึ่งเธอห้ามพลาดนะครับ นั่นก็คือเยาวราชเพราะว่าที่นี่มีของกินหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนหรือว่าอาหารไทยเกือบอร่อยทุกอย่าง วันนี้ผมก็เลยมาลองกินเยาวราชหนึ่งวันนะครับ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นในงบ หนึ่งพัน บาท มาดูกันมีอะไรน่ากินร้านไหนอร่อยที่สุด เราไปดูกันไป มีไส้อะไรครับ โอเค
หมูสับไข่เค็มเห็ดหอมถั่วเหลืองงาดำไส้เผือกไส้ครีมค่ะ แล้วก็จีบหมูจีบกุ้งค่ะ
โอเค เอาอาตังหนึ่งแล้วก็ถั่วเหลืองหนึ่งครับ
งาดำหนึ่งถั่วเหลืองหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้ทำมาจากตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำตอนเช้าทุกวันทำตอนตีสามค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอ้เช้ามาก
เพราะว่าขายตอนเช้าใช่ทำตอนตีสาม ร้านเราจะเปิดหกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าครับผม
ค่ะ หกโมงเช้าไส้หมูเสร็จพอดี นี่งาดำนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถั่วเหลืองครับเท่าไหร่ครับ
ถั่วเหลืองจีบนิดเดียว ห้าสิบบาทค่ะ
ผมสแกนจ่ายให้นะครับ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ใส่มาแล้วจ้าหาที่นั่งก่อนนะครับ ร้อนๆสองลูก เยไส้ไม่ได้อ่ะ ขอกินอันนี้ก่อนครับ อืม อันนี้ถั่วเหลือง เส้นฟูดีมาก ไส้แน่นมาก อร่อยมาก แล้วอันนี้ก็คืออาตามนะครับ หวานหวานอร่อยมากครับ เส้นเขาฟูดีมาก ก็ถือว่าเป็นลูกใหญ่นะครับ แค่ยี่สิบห้าบาทถูกมาก กินเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปหาของหวานกินก่อน ตอนเช้าก็ต้องกินของหวาน ถ้าตอนเช้าเอาทุเรียนเป็นของหวานได้ปะ น่าจะไม่ค่อยได้ เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นดูก่อนนะครับ เจอขนมหวานร้านหนึ่ง แนะนำ มีเมนูแนะนำไหมครับ ถ้าแนะนำคือแนะนำกินอะไร
อะไรนะ
แนะนำกินอะไร
แนะนำไม่มีมันก็มีแต่กะทิแล้วก็ต้มน้ำตาลไง
โต้หนานตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเอาไข่ที่ เอาหนึ่งครับ
เออ
กินกินนี่ได้ไหมครับ
ได้ไม่ได้ค่ะคนละราคาใก มีนั้นนานเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีแต่หมูใช่ไหมใส่
แล้วก็แค่นี้ก็นั้นนาก็ได้นั้นนาก็ได้
อ๋อน้ำหมูนั่นก็ได้
เอาเอาอะไรคะ เอาอะไรนะ
ที่ที่พี่ว่า ที่สั่งไทยอะไร
อันนี้นะเราต้มน้ำตากันผู้ใดต้มน้ำตาก็มีแล้วก็ผู้ใดต้มน้ำตาผู้ใดต้มน้ำตาก็อันนี้
เออ
เจงงานกะทิ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ยันดีโยสามสิบค่ะ
แล้วอันนี้ครับอันนี้หนึ่ง
แล้วก็อีกถั่วสามอย่างก็ได้
อ๋อได้ได้
เอาถั่วสามอย่างนะ
ครับครับขอบคุณครับถามเขาว่ามีเมนูแนะนำไหมครับฟังไม่ออกน่าจะเป็นพม่าก็ที่เขาสั่งให้ผมครับเท่าไหร่ อันนี้น่าจะคือถั่วเขียว ถั่วแดง ลองกินดูนะครับ อืม อร่อย ว้า หวานหวานนะ ก็หวานพอดีอ่ะ ไม่ได้หวานมาก กำลังดีเลย ขนมหวานร้านนี้อร่อยมาก โอเคเดี๋ยวเราลุยไปกินร้านที่สามนะครับ ก้านยาว อืมก้านยาว ตอนนี้เที่ยงกว่าๆนะครับ ไปหาอาหารกลางวันกินก่อน
你好，猪杂吧，猪杂汤叉烧饭、烧肉饭，里面有猪杂吧？
โอเค
啊，一菜菜不吗？啊，Chinese English
你好。呃，你会说中文是吗？
啊，
有有什么好吃的？
好吃啦
对，
啊，哦，叉烧烧肉饭还是？
ไปไหม 你好。猪杂汤、叉烧饭、烧肉饭，อันนี้叉烧烧肉单点另外，อันนี้叉烧烧肉饭，叉烧烧肉单点另外，好吃。
嗯、哦，OK，
叉烧推荐，อันนี้猪杂汤推荐，好。
我要一个猪杂汤，
一个猪杂汤，小碗大碗，
呃，小碗就好。
小碗叉烧烧肉单点另外吗？
嗯、呃，不需要啊。
回家的嘛，来回来。
มาแล้วจ้าก๋วยจั๊บหกสิบบาท มีหมูกรอบ แล้วก็มีอันนี้ของหมูเหรอครับ แล้วขึ้นใน <laughs> ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลองกินดู เริ่มมากเริ่มมาก
Yeah,
ก๋วยจั๊บ
spicy, pepper sauce, barbecue crispy, no spicy, barbecue
อืม อร่อย แกงอร่อย หมูกรอบ โอเค แต่หมูกรอบน่าจะมันนิดนึงนะครับ แล้วก็ท้องหมู ไม่ค่อยมีกลิ่นเครื่องใน แต่ว่าเขาทำดี ตาย น่าจะตายนะ จำภาษาไทยไม่ได้ ได้กลิ่นพริกไทยแรงมาก กลิ่นพริกไทยจะทำให้เครื่องในไม่มีกลิ่น อันนี้ตับ อืม โอเคเลย ตาอร่อย ดีเยี่ยมมาก ท้องหมูคืออร่อยที่สุดอะ เส้นนี้เหมือนที่กวางตุ้งจูเรียกว่าจูฉาง粉น้ำซุป ว้าว พริกไทยแรงมาก อืม ร้านนี้เต็มสิบผมให้เก้าครับ กินข้าวเสร็จแล้วไปหาน้ำเย็นกินกัน สวัสดีครับ อันนี้คือน้ำอะไรครับ
ดูตัส
อ๋อ
รากบัว
ลาบบัว
เดี๋ยว
<laughs> เคยกินอย่างนี้เหรอครับ
ฮะยิงงั้นดื่มร้อน
กินกินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ซดเลย
โอเค โอเค หวานนิดๆ ไม่ได้หวานมาก อร่อย
อร่อยจ้ะอร่อย
ทั้งมาจากตอนเช้าเหรอครับ
ตั้งตั้งแต่หกโมงเช้าจ้ะ
อ๋อ ตั้งแต่หกโมงเช้า
เก็บทุ่มหนึ่ง
หกทุ่มหนึ่งหกสิบสี่ปี
หกสิบสี่ปีใช่
<laughs> อายุเยอะกว่าผมครับ
<laughs> เออขายมาหกสิบสี่ก็อายุหกสิบสี่พอดีนะ
<laughs> อ๋อ จริงเหรอครับ
หกสิบสี่พอดี
ขายตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ก็ขายจนขาย ขายเปิด ป้ากับม้าเปิดตั้งแต่ ก็ฉันอายุหกสิบสี่พอดีนี่ก็ขายได้หกสิบสี่ปีปี
ครับ โอ้นานมาก
อันนี้ก็หกสิบสี่ปี
ก็ก็ก็ขายที่นี่ใช่ไหมครับ <laughs>
นะใช่ตรงนี้บุกเบิกตรงนี้เป็นขี้โคลนเป็นหญ้าเป็นอะไรลุยโอ้ย
เออ
หญ้าท่วมต้องใส่รองเท้าบูทนะเขาขายรุ่นนั้นน่ะใส่มันเป็นหญ้าเป็นขี้โคลนเป็นเหมือนท้องนา
ครับ อืม
เนี่ยถนนถนนเนี่ยเขาบุกเบิกกัน
ลาบัวอันนี้เท่าไหร่ครับ
สิบบาทเหมือนกันกันราคา
อ่ามันสิบบาทเหมือนกัน
ที่ตั้งดื่มร้อนคือสิบบาทแสงแข็งยี่สิบสามสิบขวดยี่ห้ากลับบ้านยี่ห้าร้อน
แล้วหกสิบสิบปีที่แล้วเยาวราชเป็นยังไงบ้าง
โอ้เยาวราชมีนู่นก็ลงงิ้วฝั่งนี้ก็ลงหนังลงงิ้วทั้งนั้นเลยตรงนู้นก็ลงงิ้วไม่มีร้านห้างพวกนี้เลยไม่มีเลยพวกนี้ไม่แล้ว
อ๋อ ลงนิ้วหมายถึงว่าอะไรครับ
แล้วก็มีคนหาบขายของขายกับข้าวขายอะไรตามถนนตั้งตามถนนเนี้ยเป็นหาบหาบร้านปูหัวมุมเห็นไหมร้านนู้นอ่ะเขาก็จะเป็นตั้งหาบ
อ่า
หาบวางตั้งไม่ได้มีแผงไม่ได้มีล็อกไม่ได้มีร้านเลยแบบนี้เลย
อ๋อ
ร้านขายมั่วที่ว่ารวยๆอ่ะเขาก็จะตั้งขายผลไม้เป็นกระบะตั้งเป็นกระด้งอะไรขายเงี้ย
แล้ว <laughs>
คือแบบมาพื้นฐานมาอย่างนี้ทั้งนั้นเลยยี่ปัวใหญ่ในวัยะใน
อ่าอันนี้อันนี้
ยี่ปัวใหญ่น่ะ รู้ไหมทำไมยี่ปัวใหญ่สมัยก่อนขายอะไร ไปขออาศัยขายในตลาดขายเลือดเป็ดอ่ะขายเลือดเป็ดข้างๆนั่งเลือดเป็ดตอนนี้รวยเป็นยี่ปัวใหญ่สุดในตลาดอ่ะซื้อตึกเกือบสิบห้องอ่ะ
ครับ <laughs>
นั่นแหละมันจะมามันจะมีที่มาแบบนี้กันไม่มีใครมารวยมาไม่มีใครรวยมาแล้วเปิดแบบนี้เลยนะมีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านทอง
อืมแล้วเขามาสร้างสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สร้างโอ้มาสร้างทีหลัง
สร้างทีหลังใช่ครับ
ใช่มาสร้าง ก็ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วแต่นี่มันหกสิบ
สาม หกสิบสี่ปีครับ
หกสิบสี่ใช่ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้เลย
<laughs> นานมากครับ
นานนานเก่าแก่รุ่นเก่าๆแก่ๆก็ตายหมดแล้ว
เออผมผมผมยังไม่เกิดครับ
ยังไม่เกิด
<laughs>
พี่ยังเพิ่งจะเกิดเลยเพราะนี่หกสิบสี่พี่ก็เพิ่งจะเกิดเลยเออ
ใช่ครับ
ขายเก่าขายแก่
ขอบคุณครับ
ค่ะ มาจากไหนเนี่ย
อะไรมา
มาจากไหน
มาจากจีนครับ
อ๋อ
อ่า อุ้ย เจอร้านอาหารจีน ร้านอาหารซาเซียน มาเปิดที่เยาวราชแล้วเหรอครับไม่ได้กินร้านนี้นานมาก เอาบะหมี่น้ำมันต้นหอมหนึ่ง แล้วก็เกี๊ยวซ่าทอดหนึ่ง ร้านนี้จุดเด่นคือบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวแล้วก็มีเกี๊ยวน้ำด้วยครับ ขอบคุณครับอุ้ยมาแล้วอันนี้บะหมี่ อันนี้เกี๊ยวซ่าทอดแต่บะหมี่ไม่ค่อยเหมือนที่จีนนะเกี๊ยวซ่าทอดเหมือนบะหมี่แปดสิบบาท แล้วก็เกี๊ยวซ่าทอดคือหนึ่งร้อยบาท ลองกินดู โอ้ อืมบะหมี่เหนียวเหนียวหนึบหนึบแต่อร่อยนะ แต่รสชาติไม่ค่อยเหมือนที่จีน ที่จีนหอมกว่าแล้วก็เส้นก็ไม่ได้เหมือนเป็กนะ ถือว่าใช้ได้ แล้วเขามีผักตวงของเขาอะ เปรี้ยวๆโอเค อันนี้ผ่านก่อนกินเกี๊ยวซ่าทอด กินไม่จิ้มอะไรก่อน อืม กลิ่นหอมมากแต่ไม่กรอบ คือเหนียวหนึบหนึบหนึบอย่างเดียวเลย แต่ไส้เขาอร่อยนะ น่าจะมีแครอทหมูสับแล้วก็มันหมูต้นหอม อืม อันนี้อร่อยกว่า แต่กินเข้าไปเยอะๆมันเลี่ยนนิดนึง โอเคอันนี้ให้ผ่านดูเหมือนวันนี้น่าจะฝนตกอ่ะ ไม่เป็นไรเรากินต่อไปเพื่อนๆผมเจอไส้กรอกอีสาน
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ สามสี่ครับ
ค่ะ
เอาไม้หนึ่งครับ
ค่ะ
เอาไม้เปรี้ยวครับ
ค่ะ เอาไหม ใส่ผัก
อ่าเอาเอานิดนึงครับ จริงๆไส้กรอกอีสาน
ค่ะ
ข้างในคืออะไร
วุ้นเส้นหมูหมู
อ๋อวุ้นเส้นกับหมูโอเคครับ
หมู แล้วก็เป็นข้าวเปรี้ยว
เป็นข้าวด้วยครับ
เป็นข้าวหมูด้วยค่ะ
โอเค
แต่ไม่ได้ ใส่ข้าวเยอะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อืม อร่อยที่สุดสำหรับวันนี้ ร้อนๆ คนไทยต้องกินอย่างนี้ใช่ไหม หนึ่งคำไส้กรอกอีสาน แล้วก็พริก คำหนึ่ง ว้าเผ็ดมาก แล้วก็ผักคำหนึ่ง อร่อยมาก ไส้กรอกอีสานอร่อยที่สุดอร่อยเด้อ
เท่าไหร่คะ
สั่งหมูห้าไม้แล้วก็กุ้งห้าไม้ครับ
ตัวห้าตัวด้วย
ถ้าทานนี่ต้องนั่งฝั่งนู้นใช่ไหม
นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งในซอยก็ได้นั่งไม่หมดเลยค่ะเข้าไปเลยในซอยอ่ะ
ซ ซอยซอยนี้
ซอยอ่ะเข้าไปเลย
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
มาแล้วจ้าร้อยสี่สิบบาท ประเทศไทยมีกุ้งสะเต๊ะด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนขอกินหมูขอกินหมูก่อนนะครับ อืม หมูฉ่ำมาก อร่อยมาก จิ้มมาหนึ่ง ต้องจิ้มเยอะๆ <laughs> ต้องจิ้มเยอะๆ อืม น้ำจิ้มเข้มข้นอ่ะอร่อย เผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดนึง ต้องกินแตงกวาด้วย โอเคต่อไปลอง กุ้งสเต็ก ไม่มีมือจับอะต้องกินอย่างนี้ กุ้งก็ถังมาก โอ้โหดูดิมันกุ้ง ว้า คิดว่าใช้มือกินดีกว่า ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อยกุ้งมันเด้งอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดมาก อืม กุ้งอร่อยอร่อย หมูก็อร่อยอร่อย อืม แตงกวาทำให้ไม่เลี่ยนอ่ะ กินไปกินไปห้าโมงครึ่งแล้ว เพื่อนๆคิดว่าอาหารเย็นกินอะไรดี เริ่มคนเยอะแล้วกินข้าวเหนียวมะม่วงดีไหม
小菠萝来，好吃。
เอาข้าวเหนียวมะม่วงครับหนึ่ง
ได้ครับผม
คนเยอะมากหาที่นั่งก่อนฝั่งนู้นคนเยอะมาก หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวมาลองกินดู ขอกินข้าวเหนียวก่อน อืม หวานเจี๊ยบ หวานตักขาได้เลยครับ แล้วเขามี ข้าวเหนียวไรเบอรี่ครับ อืม หวานมาก มีข้าวเหนียวธรรมดาแล้วก็มีข้าวเหนียวไรเบอรี่ ลองมะม่วงก่อนนะครับมะม่วง อืม ฉ่ำมาก คำหนึ่งมะม่วงคำหนึ่งข้าวเหนียว ว้า วันนี้น้ำตาลเกินครับ เดี๋ยวเป็นโรคเบาหวาน <laughs> อร่อย เพิ่มเพิ่มผมอยากถาม ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ คนไทยถือว่าเป็นขนมหรือว่าถือว่าเป็นอาหารครับ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับ <laughs> ปาท่องโก๋มิชลินเอาชุดเล็กชุดหนึ่งครับ กลับมาที่ที่เดิมอีกแล้ว ร้านไม่มีที่นั่งอ่ะ ที่เยาวราชหาที่นั่งยากมาก ปาท่องโก๋ว้าร้อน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  อืม กรอบนอกนุ่มใน อร่อยไม่จิ้มก็อร่อยครับจะลองจิ้มน้ำจิ้มใบเตยจิ้มเยอะๆอืม อันนี้แหละ เต็มสิบให้หนึ่งร้อย น้ำจิ้มใบเตยเขาเข้มข้นมาก เพราะว่าแล้ววันนี้น้ำตาลเกิน <laughs> โอเค อร่อยมากๆให้มาสามชิ้นห้าสิบบาท ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อืม น้ำจิ้มใบเตยอร่อยมาก คืออย่างนี้ใหญ่ๆสามชิ้นเลย <laughs>
Where you come from? Where you come from?
เมืองจีนครับ
เมืองจีน
นะครับ
อ๋อเมืองจีนคนไทยอะครับ อ๋อโอเคโอเค
สวัสดีครับเรา
สวัสดีครับ เอาสตรอเบอรี่หนึ่งไม้ครับ
ครับ กระดาษที่ห่อทานได้นะครับกระดาษที่ทานได้เลย
ครับ พี่เรียนมาที่จีนเหรอ อันนี้เรียนมาจากจีนเหรอครับ
ใช่รู้ได้ไง
อ๋อ <laughs> เรียนที่ไหนครับ
<laughs> มีคนไปเรียนแต่ผมไม่ได้ไปครับ
อ๋อ แล้วเรียนมาถามแต่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยครับ
โอ
อันนี้พี่คนจีนใช่ไหมคนจีน
ใช่ใช่ใช่ครับ
พูดไทยชัดมากเรียนภาษาไทยใช่ไหม
<laughs> เออใช่ครับ เมื่อก่อนไม่เห็นมีขายที่นี่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพิ่งมาขายครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ลองชิมดูนะครับว่าเหมือนเหมือนหรือเปล่าลองชิมดู
โอเคโอเค <laughs> ไปมาแล้ว ลองชิมดู จะเหมือนที่จริงไหม อืม หวานเลยคือหวาน อร่อยนะครับ ฟูๆแล้วสตรอเบอรี่ก็เปรี้ยวๆหวานๆ อืมอร่อยมากครับ
เออก่อนก่อนไปภูเก็ตจริง
ไม่ได้เหมือนที่จีนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอร่อยนะครับ